กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับรอบ บ่ายๆเย็นๆนะครับสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้แอดก็จะนำเงินที่ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่ได้ร่วมมาทางบัญชีหรือ ได้มาร่วม ทำบุญกับแอดทาง ที่ทางวัดนะครับ ก็ดีนะครับทางบัญชีก็ดีแล้วก็ ทุกสายที่มามอบให้แอดนะครับ วันนี้แอดก็จะได้นำไป ถวายพระอาจารย์นะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการ ขนดินเข้าศาล ถมดินเข้าวิหารปู่ดำนะครับ เพื่อ ทำการก่อสร้างต่อไปนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันของท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดก็จะไป รายงานให้ทราบนะครับจะไปอ่านรายชื่อให้ทราบนะครับสำหรับรายนามผู้ที่ได้ร่วมมานะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และกดติดตามช่องทรัพย์เทวดานะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชม กันต่อเลยนะครับ วันนี้ก็มีสายบุญจากอุดรนะครับผมมา ร่วมทำบุญถวายข้าวสารอาหารแห้งของใช้ น้ำดื่มนะครับและก็มี หลายอย่างครับ
หลายสิ่งหลายอย่าง
หลายสิ่งหลายอย่างนะครับวันนี้ ก็เป็นสายบุญที่เคยมาทำบุญอยู่ประจำนะครับที่มาเป็น สายบุญสร้าง วิหารปู่ดำ นะครับที่แรกๆนะครับคง ไม่ประสงค์จะออกนามนะครับผมก็อันนี้ก็คือที่ได้มาถวายวันนี้นะครับ เดินทางมาจากอุดรนะครับผม ก็มาถวายให้ หลวงปู่นะครับ พระอาจารย์บุญถมนะครับณวัด ศรีประชารัตนารามนะครับหรือที่ศาลปู่ดำนะครับผม นี่ก็คือน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มที่ได้มาถวายวันนี้นะครับจากสายบุญอุดรนะครับผม พอดีก็น้ำหมดพอดีเลยนะครับวันนี้ก็ มาถวายน้ำดื่มนะครับผม
อาจารย์นี่แบงค์สี่ไหม อาจารย์ไปแบงค์
นะครับด้านนี้ก็ใช่นะครับผม
อาจารย์จัดการด้วยบริหารด้วย
ท่านมาทีไรก็มีน้ำดื่ม
โตไป
นะครับผมก็มี
ซอยก็จะ
อย่างอีก
กินในตรงนั้นว่าเด็กน้อยก็กินอะไร
มาประจำนะครับผมน้ำดื่มอาหารของใช้นะครับ
ถ้าเป็นของนะเอาเลยเดี๋ยวจะบ่เอา
ทุกอย่างนะครับ
กลับแล้วบ่เที่ยไอ้เที่ยง
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นั่นนั่นเอาให้เล็กน้อยไปให้
เอฟ ซี ท่านผู้ชมเลยนะครับ
อ๋อ
นั่นนั่นโทรศัพท์ที่ตัวลืมเอาให้เขาไปให้
วันนี้แอดก็จะมา อ่านรายชื่อผู้
อยู่หม่องอื่นหายได้ดิ
ได้ร่วมบริจาค
อาจารย์ผมมาเขียนไล่อาจารย์
ร่วมจากทาง
เอาซะเลยไป
ครับครับครับ
วัดแล้วก็จากทางบัญชี
ไป ไล่อาจารย์
โชคดีได้โยมเด้อ
นะครับผม
ครับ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 
ที่โยมเอามาถวาย
ครับ
ร่วมจากทางวัดแล้วก็ร่วมทางบัญชีมานะครับ
เดี๋ยวเวลาบางวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะผมอาจจะมา
มาโลดมา
ส่วนหนึ่ง
เออจะจ่อ
บ่เพียง
ส่วนหนึ่งก็ได้เบิก
พอดีแหละครับ
ก็ได้เบิกออกมาถวายพระอาจารย์
เจ้าเฮ็ดจังไง
ก็เป็นบางส่วนแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ
ไปเอากุญแจให้โยมเพิ่นเก็บของไป
ก็วันนี้ก็จะ ถวายให้พระอาจารย์นะครับผม
เอากุญแจไป เพิ่นเก็บของ ไปไปกับเน้นเจ็ดไป ก็ไปดิกับเน้นเจ็ดน่ะไปเอา
นี่ก็เป็นรายชื่อผู้ได้ร่วมบริจาค ร่วมทำบุญมานะครับ
ใจขาไว้เมียเพิ่นอีกยังบ่นี่เพิ่นก็กำลังมาสั่งเพิ่น
นะครับ ก็มีแม่แหวนนะครับ ปฏิ แม่แหวนแม่ไม้ แม่น้อยนะครับ นัทธิปละตัง แล้วก็ ร่วมบุญมาหนึ่งร้อย นะครับแม่ไม้สองร้อยแม่น้อยหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ ร่วมบุญมาหลายวันแล้วนะครับแต่แอดก็ยังไม่ได้ประกาศชื่อนะครับ ก็มีแม่บุญนาค นาภาสองร้อยนะครับผม แม่ชวี
เอาโยมเหรอ
วันบัวแดงสองร้อยนะครับอันนี้ก็มาร่วมที่วัดนะครับผมได้มาร่วมที่วัด แอดก็ได้ถวายพระอาจารย์ไปแล้วนะครับพระอาจารย์ไปแล้วนะครับผม แล้วก็มีร่วมทางบัญชีมานะครับ คุณแม่ ปัจจัยยาย ยายคีนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ร่วมบุญ มาทางบัญชี ของแอดนะครับผม จากอำเภอเขื่องในเขื่องในจังหวัดอุบลนะครับ แล้วก็มีแม่เพ็ญศรี ยศพิทักษ์นะครับร่วมทางบัญชีมา สองร้อยนะครับ แล้วก็มีแม่สุชัญญา สอนพุทธ ก็ได้ร่วมทำบุญมา สองพัน บาทนะครับ ก็ร่วมมาทางบัญชีของพระอาจารย์นะครับอันนี้ก็โอนเข้าบัญชีพระอาจารย์นะครับผม แล้วก็มีธีรพัฒน์ยอดสง่านะครับ จากทางบัญชีหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีนะครับวันที่สามสิบมาร่วมที่วัดนะครับหนึ่งร้อยบาท คุณสว่างนามไพร คุณใจนามไพรนะครับร่วมหนึ่งร้อยบาท แล้วก็คุณกันหาวิชัยสอนนะครับมาร่วมที่วัดนะครับ ร่วมทำบุญที่วัดหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็มี คุณ กอสุรี คุณวันดีก็มาร่วมที่วัด เช่นกันนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ก็คือกลุ่มเดียวกันนะครับ แล้วก็มี วันวันเดียวกันนะครับวันที่สามสิบก็มี คุณอุดรพรหมโสภานะครับบ้านหินกอง แล้วก็มีนางสาวอุศนี ธรรมเสนา บ้านหินกองนะครับ แล้วก็มีว่าที่ร้อยตรีหญิงเมธินีเชื้อสักคู บ้านหินกองก็มาร่วมที่วัด รวมกันมาก็เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับก็ได้ถวายพระอาจารย์ ไว้แล้วนะครับส่วนนี้นะครับ แล้วก็มี ร่วมมาทางบัญชีพ่อสมศักดิ์นะครับ แล้วพ่อสมศักดิ์ก็ได้ โอนมาเข้าบัญชี โอนมาเข้าบัญชีของแอดนะครับ จาก ประเทศนอกนะครับก็ร่วมมา สี่ร้อยนะครับแต่ไม่มีชื่อนะครับ แล้วก็คุณกุหลาบชัยวรรณาจากกทม หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็คือที่ร่วม ที่โอนเข้าบัญชีพ่อสมศักดิ์พ่อสมศักดิ์ก็ได้โอนมาเข้าบัญชีของแอดนะครับ แล้วก็มีคุณชมัยพร ชัยวรรณานะครับ เป็นลูกสาว น่าจะเป็นลูก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
สาวลูกสาวเพิ่น
บริจาคมา ห้าร้อยบาทนะครับ
ลูกสาวปู่
ลูกสาวใครก่อน สาวพ่อสมศักดิ์มันบ่
อืม
น่าจะเป็นลูกสาวพ่อสมศักดิ์นะครับ แล้วก็มี ไม่ออกนามนะครับ ก็ร่วมมาหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้ก็คือร่วมมาทางบัญชีของพ่อสมศักดิ์แล้วพ่อสมศักดิ์ก็โอนเข้าบัญชี ของแอดนะครับผม ส่วนนี้ก็รวมในบัญชี นะครับ แล้วก็มี อันนี้โอนเข้ามาแบบ ไม่ได้แจ้งชื่อนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่ร่วมมา สองพัน บาทนะครับ แต่ก็ไม่ได้แจ้งชื่อนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ร่วมมาทางบัญชีของแอดนะครับ วันที่สาม เดือนสิบสอง สองห้าหกสามนะครับ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็มีคุณเปรมหทัยหวานแก้วนะครับ ร่วมมาทางบัญชีเช่นกันนะครับ สองร้อย บาทนะครับ ในวันที่สี่ เดือนสิบสอง แล้วก็มีคุณพ่อ วิไลนะครับ คุณแม่สุริยาประชามิ่งนะครับ ก็ร่วมมา สองร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นวันที่สี่เช่นกันนะครับ วันที่สี่ อันนี้ก็คือ มาร่วมที่วัดนะครับ พ่อสุวิไลแม่สุริยามาร่วมที่วัดนะครับ แล้วก็มีเงิน จากสายบุญนะครับ จากสายบุญได้โอนเข้าบัญชีพ่อสมศักดิ์นะครับ แต่อันนี้พ่อสมศักดิ์ได้มา ได้มาถวายพระอาจารย์ด้วยตัวเองนะครับ ก็มีคุณสิงห์ทองบุญเต็ม จังหวัดสุรินทร์นะครับ ห้าร้อย บาท พ่อสมศักดิ์ก็ได้มา ถวายให้พระอาจารย์ที่วัดนะครับ แล้วก็มีคุณรจนา เซงเซงเกล เมืองนอกนะครับ จากเมืองนอกก็ร่วม ทำบุญมา สามพัน บาทนะครับ อันนี้ก็มา ทางพ่อสมศักดิ์ได้มาถวายที่วัดให้พระอาจารย์นะครับ แล้วก็มีคุณพุทธินันท์ขันแก้ว
เมื่อใด
ยะโส ก็ร่วมมา สองร้อย บาทนะครับ
เมื่อใดสามพันบาทคือบ่เห็น
เมื่อที่พ่อสมศักดิ์มา ร่วมก็มาร่วมที่วัดนะครับ จากยโสนะครับ คนนี้พุทธินันท์ขันแก้ว จากยโส สองร้อย บาทนะครับ ก็ร่วมมาทางพ่อสมศักดิ์นะครับ ร่วมมาทางพ่อสมศักดิ์ พ่อสมศักดิ์ก็ได้มา มอบให้พระถวายให้พระอาจารย์สามรวมเงินทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ต่อมาก็เป็น คุณพันนีนันตานะครับ เอฟ ซี ของช่อง ทรัพย์เทวดาก็ร่วมบริ ทำบุญมา หนึ่งร้อย บาทนะครับ วันที่ห้า เดือนสิบสองนะครับ ก็ร่วมมาทางบัญชีนะครับ แล้วก็มี คุณพ่อน้อย แม่ติ๋ว ดวงละว้า หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็มาร่วมบุญที่วัดนะครับวันที่เจ็ดเดือนสิบสอง ต่อมาก็เป็น คุณพ่อสุทินนะครับ ที่ ทำบาดาลนะครับถวายปู่ ที่วัดนี้นะครับเป็นพ่อสุทินบาดาลนะครับ ก็ได้ร่วม สองพัน บาทนะครับวันที่เจ็ด เดือนสิบสอง ร่วมเป็นค่าถมดิน รถดินห้าคันนะครับ ก็ถวายพระอาจารย์แล้วก็จ่ายค่าถมดินวันนั้นนะครับผม แล้วก็มีคุณวีนาเกตรัตน์ ก็เป็น เอฟ ซี ช่องนะครับได้โอน มาร่วมทำบุญ หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ก็ร่วมทางบัญชี วันที่สิบเอ็ด เดือนสิบสองนะครับ และวันที่สิบเก้า แอดก็ได้เบิก ถวายให้พระอาจารย์ หกพัน บาทนะครับ จากทางบัญชี ยอดทั้งหมดที่อยู่ในบัญชีก็ หกพันสองร้อย เก้า บาทนะครับเบิก ออกมา หกพัน บาท ให้ถวายให้พระอาจารย์นะครับ และต่อมาก็เป็นคุณพ่อวิไล แม่สุริยาประชามิ่งนะครับ อันนี้ก็ ร่วมมา หนึ่งพัน บาทนะครับก็มาร่วมที่วัดนะครับจากยโสธร หนึ่งพัน นี้แอดก็ได้ถวายพระอาจารย์ไปแล้วเมื่อวันเมื่อวาน เมื่อวันวันก่อนเนาะวันก่อน แล้วก็มีช่าง ช่าง ปัน แม่แม่ปุ๋ย หอจกก่อสร้างก็ร่วมเป็นค่ารถดินหนึ่งรถ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนสิบสองนะครับ ก็มี ส่วนยอดเงินที่ ที่มาร่วมที่วัดนะครับที่มาร่วมที่วัดนะครับ ที่เหลือนะครับ หลังจากที่หักออกจาก พ่อวิไลแล้วนะครับที่หักออกจากพ่อวิไล หนึ่งพัน บาทก็จะเหลืออยู่แปดร้อยหกสิบบาทนะครับที่ยอดเงินที่มาร่วมที่วัดนะครับ ก็มีค่าขายขวด อยู่ประมาณ แปดสิบบาท แล้วต่อมาก็เป็นพ่ออุดร แม่อุศนี พรหมโสภานะครับ พ่ออุดร แม่อุศนี พรหมโสภา แล้วก็มี ว่าที่ร้อยตรีหญิง เมธินี เชื้อสะภูนะครับ ก็มาร่วมทำบุญที่วัด ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นค่า ถมดิน ก็ถวายพระอาจารย์นะครับผม ก็ เป็นวันเดียวกับที่พ่อวิไลนะครับ ต่อมาพ่อวิไลนะครับ พ่อวิไลก็ได้โอนมาร่วม ทางบัญชีอีกห้าร้อยบาทนะครับ พ่อวิไลแม่สุริยาประชามิ่ง ก็ได้เพิ่มมาอีกห้าร้อยบาท โอนมาร่วม ค่ารถขนดิน ค่าถมดินเข้าวิหารปู่ดำอีกห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีแม่มะลินะครับสำหรับวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบสองมีแม่มะลิ บุญนานนะครับ ก็มาร่วมที่วัดอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็มี นางนิกรสาร สารสันพร้อมครอบครัวนะครับ ก็ได้ร่วมมาทางบัญชีสามร้อยบาท นะครับวันที่ยี่สิบสาม เดือนสิบสอง สองห้าหกสามนะครับร่วมโอนโอนเข้าบัญชี อันนี้ก็อยู่ที่ชลบุรีนะครับ เอฟ ซี ช่องทรัพย์เทวดา ร่วมมาสามร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ยอด ค้างในบัญชีก็เหลือ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หกร้อย เก้าบาทนะครับวันนั้นก็มีคนโอน โอนเข้ามาเก้าบาทนะครับแต่ไม่ได้ออกนามนะครับ เอ่อ เก้าจุด เก้าจุดศูนย์เก้า อะไรประมาณนี้แหละครับ น่าจะเป็นตัวเลขมงคลสำหรับคนที่โอนมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอ่อ แล้วก็ แอดก็จะวันนี้แอดก็จะได้นำเงิน ที่ ท่านได้มาทำบุญที่วัดนะครับ แล้วก็มีของพ่อวิไลที่ได้เบิกออกมาจากทางบัญชีห้าร้อยบาทก็มารวมกันนะครับ กับ เงินที่เหลือนะครับเงินที่เหลือที่แอดได้เก็บไว้นะครับ ตอนที่มาร่วมที่วัดนะครับ ลืมแม่แม่วิวันนี้หนึ่งร้อยบาท วันนี้ก็จะถวายพระอาจารย์นะครับ สองพัน บาทนะครับผม ทั้งหมดก็เป็น สองพัน บาท
มีท่านหน่อยนี่เป็นหยาดน้ำ
ครับผม
หยาดน้ำ
วันนี้ก็เป็นที่รายชื่อที่ผู้มาร่วมที่วัดแล้วก็ทางบัญชีนะครับ ส่วนในบัญชีก็ยังคงติดที่บัญชีอยู่ประมาณ หกร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ก็มีเงินที่ร่วมที่วัดแล้วก็เบิกของพ่อวิไลออกมา ห้าร้อย นะครับ ก็จะรวมกันเป็น สองพัน บาทเพื่อให้พระอาจารย์เป็นค่าถมดิน
เจ้าดินได้รถดี
เข้าศาล ปู่ดำนะครับผม
สำเร็จหลาย
ครับ
ตัวก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะได้หยาดน้ำแทน
ก็ขอให้เอฟซีท่านผู้ชม ผู้ติดตามรับทราบนะครับผม
อาด ตัวก็หยาดน้ำแทนมันมันถึงจะทางแอดจะได้หยาดน้ำ
เดี๋ยวใครที่ติดตามดูอยู่ เดี๋ยวหลวงปู่จะให้พร ก็รับพรไปด้วยกันหรือหยาดน้ำไปด้วยกันนะครับ ถ้าใครได้ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม แต่อันนี้เป็นเป็นคลิปนะครับ ไม่ใช่ไลฟ์สด ก็ถ้าได้เจอคลิปนี้แล้วได้ดูคลิปนี้แล้วก็สามารถรับพรทางออนไลน์ได้เลยนะครับ
สาธุ
ก็ขอโมทนาบุญด้วยกับผู้ที่ร่วมบุญมานะครับ สาธุสาธุ
ใส่
ใส่นี่เลย
ดีตัวมันก็ถ่ายไว้เห็นมือเห็นนี่กูนำก็พอเห็นกัน
สาธุครับ
อวยพรให้เพิ่น
เดี๋ยวทุกท่านก็รับพรไปด้วยกันนะครับ
สาธุสาธุ
หยาดหยาดน้ำ
เอาเอาน้ำมาก่อนเอาน้ำมาหยาดให้โยมก่อนเอามีแก้วบ่แก้วแก้วหยาดใส่นั่นก็ได้เอาไปนะหยาดใส่แล้วได้มาเอาเอาฟังหัวสาธุสาธุ
สาธุก็ร่วมหยาดน้ำให้พรไปด้วยกันนะครับ
ในช่วงนี้พระอาจารย์ก็เอาดินเขาเด้อส่วนนี้ก็จะได้เป็นค่าเมื่อนี้ก็สร้างไว้เมตรเขาร้อยเมตรยังก็หมู่ปูพื้นไหม
ครับไวเมด
การสร้าง ร้อยเมตรแม่นอันนึงก็
แล้วก็ค่าถมดิน
เอ่อกับค่าถมดินหลักพันนี่ละบางมันก็เอาลงไอ้ทั้งค่าสร้างค่าหยังเขาค่าสร้างเขาเบื้องต้นนี่ก็ปูพื้นฐานเขาก็เดี๋ยวหมื่นหมื่นบาทอาจารย์ก็จะได้เอานี่ละเกียร์ตรงส่วนอิหยังต่างๆที่ญาติโยมบริจาคที่นั่นมาละซอยๆกันนั่นละก็บางที่ก็เป็นค่าเอ่อเอ่อใช้จ่ายรายวันแน่ค่าสร้างค่าหยังกับข้าวกับน้ำเนาะ เพิ่นหลายสิ่งหลายอย่าง เอ่อในส่วนที่โยม ถวายมามอบมาผ่านทางแอดมินแอดมา อาตมาก็สิขอให้พร เอ่อ เอ่อ ให้ญาติโยมที่มีจิตใจใส่ศรัทธาที่ว่าร่วมถวาย เอ่อจิตใจในการสร้างศาลปู่ปู่ดำได้ร่วม กับอาตมา ที่ว่า เอ่อนั่นก็ขอให้จงพวกท่านทั้งหลายก็จงประสบ แต่ความสุขความเจริญ เอ่อให้โชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภมีโชค มี เอ่อแต่ชีวิตมีแต่สิ่งให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปรารถนาอันใดให้พวกท่านญาติโยม เอ่อให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเอ่อทุกผู้ทุกคน ทุกท่วนด้วนหน้ากันเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
<coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปจันโดปนลโส ยะถามณิโชติลโส ยะถาม สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตราม โยสุขิมทีขายุโกภวะอภิวัฒนาสิริสนิจังมุตตัม ปัจจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโคนตากินาทินาสังกมิสุปฏิทิตัม ทีคาลตังหิตายาสาธานาโสอุปกปติม โสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตม เปตานาปูจาจักตาอุลาลาม ภาลัญจาภิกขุนามนุปทินัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ภาวตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาม สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตม ภาวตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาม สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตม ภาวตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาม สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตมญาติโยมมีความสุขความเจริญเด้
สาธุสาธุ
อ
สาธุ
ปรารถนาในเจ้าที่ฐาน นพรอำนวยอวยชัยให้ได้ผ่านประสบความสำเร็จทุกผู้ทุกคนทุกตนทุกตัวเถิด
สาธุ สาธุ ครับ ท่านผู้ชมก็ขอโมทนาบุญนะครับผมสำหรับผู้ที่ร่วมบุญมา ในการร่วมสร้างวิหารปู่ดำหรือร่วมมาทางบัญชีหรือจะมาร่วมที่ทางวัดก็ดีนะครับก็ขอให้ท่าน ผู้ที่ได้ร่วมบุญมา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกสาย นะครับหรือไม่ว่าจะร่วมมาทางพ่อสมศักดิ์นะครับ หรือจะร่วมที่ไหน ก็ร่วมโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับขอให้ท่าน ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้านะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้มีแต่โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาครับ จงมีแต่ความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของท่านนะครับผม เราก็ร่วมโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ติดตามชม ต่อ ในคลิปต่อไปนะครับพบกันในคลิป ต่อไปก็ขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องทรัพย์เทวดา นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะได้รับข่าวสารจากช่องทรัพย์เทวดาได้อย่าง รวดเร็วนะครับไม่พลาดคลิปนะครับก็ขอขอบคุณ ที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ